มีอะไรพูดต่อหน้าค่ะ ไม่ต้องแอ๊บแบ๊วแบบนี้คือมันคนเขาดูออกนะคะ
พี่ไม่เสียเวลาอธิบายอะไรกับคนที่ไม่ชอบเรา เพราะเวลามีค่า แล้วก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่มีใครชอบเราทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเป็นพี่พี่เลือกไม่ไฟ เพราะผลลัพธ์มันวุ่นวาย มันยิ่งทำให้แบบหัวสมองอะเอาไปคิดเรื่องอื่น พี่เลือกเดินหนี อ๋อขี้เหรอ เออเดินอ้อม ก็แค่นั้น
ถ้ามึงกล้ามึงมั่นก็ทำเองไปเลยจ้ะ กูถามกูบอกว่าถ้ามึงกล้ามึงมั่นก็ทำไปเลยจ้ะ
ไม่มีใครเก่งเท่าแม่มึงแล้วค่ะ
เป็นอะไรกันมากเหรอ แพ้ไม่ได้ ต้องชนะกันทุกวัน ชีวิต โลกหมุนรอบตัวเธอ เหรอ
เสือก เสือกก็เสือกไม่สุด เสือกครึ่งครึ่งกลางกลางก็ทำเป็นรู้
ไอ้ยี่แม่งน่ารำคาญอะแบบมึงเป็นใครเนี่ยฮะมารู้ดีว่าชีวิตกูจะต้องเป็นยังไง1 2 3 4 5โลกหมุนรอบพ่อมึงมั้งก็ไม่ใช่ไงนึกออกไหมโลกก็ไม่ได้หมุนรอบหนูไงนึกออกไหมแล้วมึงเป็นใครเนี่ยมาพูดถึงกูแบบนี้มึงเป็นใครนึกออกปะ ก็
เราไม่ควรไปทำตัวขี้เสือกหัวควยหน้าหีแม่เย็ดอะไรเรื่องของชาวบ้านนึกออกไหม
คนมันบอกกูเป็นคนเลวของโลกเลยเอาไม่เป็นไรกูก็เลว กูเลวกันมึงเป็นคนดีแล้วกันไอชาติหมาอย่าตกนรกนะไอ้เหี้ยนะอย่าตกนรกนะไอ้คน